สวัสดีค่ะ วันนี้เพชรขออนุญาตแนะนำพาทุกคนมาดูรถ Eco Car ประหยัดประหยัดน้ำมันแบบนี้นะคะ เป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจาก Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ แถมไมล์นี่น้อยเลยค่ะ แปดหมื่นพัน โลเท่านั้นนะคะทุกคน เป็นรถ ห้า ประตูขับง่ายใช้คล่องนะคะ คันนี้นะ คันเล็กๆ มินิมินินะคะสำหรับคุณผู้หญิงผู้ชายก็ขับได้ ผู้หญิงใช้ดีนะคะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะหรือใครเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกถึงเจ็ดพัน นะคะ คันนี้สวยๆเลยนะคะทุกคน ไมล์น้อยๆแบบนี้เลยนะคะ สีดำด้านภายนอกแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีแต่งแม็กมาให้แล้วนะคะ มีสเกิร์ตนะคะ มาดูดวงไฟด้านหน้ากันค่ะ นี่ไฟส่องสว่างนะคะ ไฟฮาโลเจนนะทุกคน จับไปแน่นๆไม่ขยับแบบนี้เลยนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกให้ด้านล่างนะคะ อันนี้มีสเกิร์ตให้นะคะ สเกิร์ตด้านหน้าตัดแบบดำแดงแบบนี้นะคะทุกคน ดูเท่นะคะ พร้อมกระจังหน้าเป็นลายเส้นตรงแบบนี้นะคะ มีโลโก้ซูซูกิแบบนี้ บริเวณด้านหน้านะคะ แบบนี้ไม่มีรอยขีดข่วนเลยเด้อ ไม่มีรอยชนมานะคะทุกคน ตัวสีนะคะ ด้านหน้ายังเต็มๆแบบนี้นะคะ ไม่มีพ่นหรือทำสีมาแน่นอนนะคะ ของเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวไฟด้านนี้ค่ะ ยังสภาพสมบูรณ์นะคะ ไฟใสๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะทุกคน รถปี สองพันสิบแปด นะคะ มาเพียง แปดหมื่นพันโลเท่านั้นนะคะ สวยนะคะ สภาพเป็นรถ ห้า ประตูด้วยนะคะ ขับง่ายใช้คล่องนะคะทุกคน คันนี้นะคะ ให้ดูตัวสีนะคะ ไม่มีโป๊ะ ไม่มีทำสีมาใหม่นะคะ สีเสมอแววๆเท่ากันแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย ตัวล้อนะคะ ล้อแม็กแต่งมานะคะทุกคน พร้อมดิสเบรกนะคะ ด้านหน้านะ ตัวล้อนะคะ หน้ายาง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะคะ แม็กขอบ สิบห้า แก้มยาง ห้าสิบห้า นะคะ ตัวยางนะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะทุกคน ยางนะคะ ยางใหม่ๆนะคะ ดอกยางยังเหลือๆนะคะ ซื้อไปใช้งานได้ต่อแบบยาวๆนะคะ ภายในซุ้มล้อค่ะ ตัวโช้คตัวอะไรไม่มีสนิมนะคะ สะอาดนะ นี่เลยนะคะ ให้ดูแม็กนะคะ ตัวแม็กแต่งมาได้อย่างลงตัวนะคะ นี่เลย ตัวนี้นะคะ ใครไม่ชอบ เพชรว่ามันก็แต่งเข้ามาได้ลงตัวนะคะ สำหรับใครที่ชอบแม็กแบบนี้นะคะ มาจัดเลยนะคะ ตัวล้อนะคะ มีความลงตัวนะคะ ดำตัดแดงนะคะ ยังคงคอนเซ็ปต์นะคะทุกคน นี่เลย มีสเกิร์ตรอบคันนะคะ ดำตัดแดงแบบนี้นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ตรงนี้นี่ให้นะคะ แล้วก็สามเหลี่ยมด้านข้างนะคะ ยังครบๆชัดๆแบบนี้นะไม่มีรอยบุ๋มนะคะ ตัวกระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ ทุกคนเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ให้ดูค่ะ สีด้านบนนะคะ อาจจะมีฝุ่นบ้างนะคะ ทุกคนแต่ก่อนปล่อยเราทำความสะอาดให้ก่อนแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะ กระจกเดิมจากโรงงานนะคะ ซูซูกินะคะ ทุกคนมีโลโก้ซูซูกิอยู่แล้วนะคะ ด้านในสีดำตัดแดงเช่นเดิมค่ะ คงคอนเซปต์นะคะ นี่เลยตัวกระจกปรับออโต้ทุกบานนะคะ ตัวภายในนะคะไม่มีคราบ ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยขาดนะคะ สะอาดมากนะคะ ตรงนี้ก็คือสามารถวางขวดน้ำได้นะคะ มาดูหัวน็อตกันค่ะ หัวน็อตนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถไม่มีสนิมนะคะ ทุกคน รับประกันได้นะคะประตูเดิมนะทุกคนไม่มีชนมานะคะ รับประกันได้นะคะ เพชรยนต์ไม่ซื้อรถที่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ เราคัดรถเกรด A มาอยู่แล้ว ตัวพวงมาลัยนะคะ อันนี้มีโหมด เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ทุกคนใช้งานสะดวกนะคะ มีแอร์แบ็กให้สองใบนะคะเผื่อเกิดเหตุอะไรขึ้นนะคะแอร์แบ็กทำงานสองใบนะทุกคน ตัวพายกระจังหน้านะคะ ตัวกระจังอขออภัยค่ะ ตัวคอนโซลด้านหน้านะคะปนกันหมดแล้วนะคะ ทุกคน ตัวกระจังหน้านี่ก็คือยังใหม่ๆสะอาดแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยเลยนะคะ นี่เลย รถใช้งานน้อยมากๆนะคะ แค่ แปดหมื่นพันโลเท่านั้นนะคะ ใช้งานน้อยมาก ซื้อไปใช้งานต่อได้แบบคุ้มๆนะคะ รถแบบห้าประตูขนของได้เยอะนะคะ ขับง่ายใช้คล่องนะคะ หาพื้นที่จอดได้ง่ายนะคะ คันเล็กๆมินิๆนะคะ รถ Eco Car ประหยัดน้ำมันนะคะ คันนี้ได้เป็น ซี ดี บวก ยู เอช บี นะคะ ทุกคน ตัวแอร์นะคะ ปรับหมุนนะคะนี่เลยมีที่ชาร์จแบตให้ถึงสองที่กันเลยนะคะ ตัวนี้นะ เกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์แบบแนวตรงแบบนี้นะคะ เบรกมือนะคะ นี่เลย ภายในนะคะสะอาด ได้เป็นตัวนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะยังดูใหม่นะคะ ไม่มีรอยขีดฉีกขาดนะฉีกขาดนะคะ ทุกคน นี่เลย สวยนะคะ ตัวนี้ค่ะมาดูตรงหัวน็อตบริเวณหัวน็อตตรงนี้นะคะ สติกเกอร์ของรถตัวข้อมูลรถยังอยู่ครบถ้วนนะคะ หัวน็อตนะคะไม่มีรอยขันนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน ไม่มีสนิมนะคะ ไม่มีรอยขันออกไปนะคะ รับประกันนะคะ โครงสร้างเดิม ฝากระโปรงเดิม เออขออภัยค่ะ ฝาประตูเดิมนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อเพชรมาได้นะคะ ศูนย์ แปด สอง สอง สี่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า นะคะ หรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะ โทรหรือแอดไลน์เบอร์นี้มาได้เลยนะคะ ให้ดูกันค่ะ ทุกสัดส่วนนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะอันนี้นะ หรือใครที่สนใจนะคะ ไม่สะดวกโทรมานะคะ คอมเมนต์เบอร์ไว้ได้เลยนะ ประตูเปิดอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน อยู่ด้านบนนะคะ นี่เลยค่ะ ภายในนะคะ ยังคงความสะอาดสวยใหม่นะคะ ทุกคน นี่เลย มาตรงนี้กันค่ะ มีอะไรให้เอ่ยที่วางแก้วน้ำเพิ่มนะคะ แล้วก็มีที่กระเป๋าเก็บเอกสาร ตัวห้องโดยสารกว้างนะคะ นั่งสบายนะทุกคน สูงร้อยแปดสิบก็ยังสบายนะคะ ตัวฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีรอยนะคะ ไม่มีรอยเจิม ไม่มีรอยคราบอะไรมาเลยนะคะ สภาพสวยค่ะทุกคน รับประกันใครซื้อไปก็ใช้งานต่อได้ยาวๆ แล้วก็คุ้มๆนะคะ ไปต่อกันค่ะ อันนี้คือล้อด้านหลังนะคะ เป็นดัมเบรกนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ แม็กแต่งมาให้แล้วนะคะ อันนี้นะคะ ตัวซุ้มล้อเห็นไหมคะ สะอาดแบบนั้นเลยนะ ไม่มีคราบสนิมนะคะ ไม่มีทำสีพ่นสีมาใหม่นะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ ทุกคน ยกเว้นล้อนะคะ อันนี้เป็นสเกิร์ตนะคะ สวยๆแบบนี้เลยแต่งมาให้พร้อม ท่อนะคะ ด้านหลังท่อคู่แบบนี้นะคะ ทุกคน นี่เลย ใครสนใจนะคะคันนี้นะ คุ้มๆนะเป็นว่า นี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะคะ พื้นที่เก็บของ เป็นรถห้าประตูนะคะ สามารถเพิ่มพื้นที่เก็บของได้นะคะ ในการพับเบาะลงไปนะคะ ที่เก็บของก็ได้เยอะขึ้นนะคะ นี่เลย กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ คันเล็กนะคะ แต่สามารถเก็บของได้เยอะแบบนี้นะคะถือว่าคุ้มเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ขนของนะคะ ไปแคมปิ้งรถเห็นรถเล็กๆแบบนี้นะคะ แต่ก็ขนของได้เยอะอยู่นะคะ อันนี้นะไม่มีล้อนะคะ ทุกคน จะเป็นอุปกรณ์แม่แรงมาให้นะคะ อุปกรณ์ซ่อมล้อนะคะ ตัวนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ มีไฟส่องสว่างด้านหลังให้นะคะ มีที่แขวนของเพิ่มมาอีกนะคะ ใช้งานสะดวกนะเพชรว่านะ ใครได้ไปก็คุ้มๆนะคะคันนี้ ต่อค่ะหัวน็อตด้านละด้านท้ายนะคะ อันนี้เลย อาจจะมีฝุ่นบ้างนะคะ เพราะว่ารถยังไม่ได้เช็ดนะคะ แต่ก่อนปล่อยเรามีทำความสะอาดให้แน่นอนนะคะ อันนี้นะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีคราบสนิม ไม่มีรอยไขนะคะ เม็ดอาร์คต่างๆอยู่เหมือนเดิมนะคะ ทุกคน นี่เลยค่ะ หัวน็อตแต่ละหัวนะคะ ให้ดูกันชัดๆ เม็ดอาร์ครอยเชื่อมต่อต่างๆนะคะ สวยมากค่ะทุกคน อันนี้จับไปไม่ขยับไฟท้าย แอล อี ดี ดวงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เบรกทีนะคะ สว่างเลยนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ หัวน็อตตรงนี้นะคะ บริเวณหัวน็อตตรงนี้นะคะ ฝาท้ายนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะทุกคนนะ จิกไปเป็นรอยเล็บแน่นอนค่ะ อันนี้ฝาท้ายเดิมรับประกันไม่มีชนท้ายมาแน่นอนนะคะ ใครสนใจนะคะคันนี้นะ อันนี้มีโลโก้ Swift มีรุ่นนะคะ โลโก้ Suzuki ตัว S แบบนี้นะคะทุกคน ให้ดูต่อกันค่ะ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะคะ หรือว่าไม่สะดวกโทรก็คอมเมนต์เบอร์ไว้ได้เลยนะ อันนี้ค่ะล้อแม็กด้านนี้เป็นดัมเบรกเช่นกันนะคะ ยางของดันลอปนะคะ ยางยังใหม่ๆนะคะ ดอกยางยังใช้งานได้อีกยาวๆนะคะทุกคน อันนี้เลยตัวซุ้มล้อนะคะ ไม่มีคราบสนิมนะ น็อตทุกหัวนะคะ เดิมๆไม่มีคราบสนิมนะคะ อันนี้เลยนะ สันเหลี่ยมคมด้านนี้นะคะ ไม่มีบุบนะคะ ทุกคน ตัวเปิดนะคะ เปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงเสาอากาศเป็นรูปฉลามเป็นตัวหัวฉลามแบบนี้นะคะ ครีบฉลามแบบนี้นะ นี่เลยนะคะ ทุกคนให้ดูความใหม่ความสวยของมันนะคะ คันนี้นะคะ ใช้งานง่ายใช้คล่องนะ ประหยัดน้ำมันไปอีกนะคะ เป็นรถเครื่องพันสองนะคะสี่สูบนะทุกคนนะ นี่เลยค่ะ ภายในห้องโดยสารก็คือนั่งสบายนะคะ แถมเก็บของได้อีกเยอะๆเลยนะคะ มีสเกิร์ตรอบคันนะคะ ด้านนี้ก็มีนะคะ แล้วก็นี่เลยให้ดูฝั่งด้านซ้ายนะคะ ฝั่งข้างคนขับนะทุกคน ตัวเบาะนะคะยังใหม่ๆเลยนะ ไม่มีคราบไม่มีรอยฉีกขาดนะทุกคน สวยนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ สะดวกนะ คู่มือรถยังอยู่ครบสมบูรณ์นะคะคันนี้นะ ย้ำนะคะ แอร์แบ็กสองใบนะคะคันนี้ ระบบไฟฟ้าดีนะคะ ยังใช้งานได้ปกตินะคะ นี่เลยนะคะ เครื่องเดิมๆจากโรงงานนะทุกคนนะ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ หรือจะมาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง ถนนเสรีไทยเขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ ทุกคน หรือใครอยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ รถเรามีมีคุณภาพทุกคัน คัดเกรด เอ มาทุกคันนะคะ มีลูกค้ามากกว่าหมื่นรายนะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ บางคนแทบไม่ได้มาดูรถนะคะ แต่เขาก็ไว้ใจเพชรยนต์ซื้อไปใช้งานได้ไม่มีปัญหา ไม่มีใครเอารถกลับมาแน่นอนค่ะ รถสามารถเช็คศูนย์ได้นะคะ ทุกคนเอาไปเช็คแล้วพบว่ามีการกอไม้หรือชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือเปลี่ยนเครื่องตัวไหนมานะคะ แล้วพบว่าเอ่อไม่เข้าเงื่อนไขเอ่อไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่เราโฆษณานะคะ ทุกคนเอากลับมาเทิร์นเอากลับมาขายต่อได้เต็มเต็มจำนวนเลยนะคะ ซื้อรถกับเพชรยนต์เราวารันตีให้สามสิบวันนะคะ ทุกคน มาต่อกันค่ะคันนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะคะทุกคน มาค่ะ มาดูกันที่ห้องเครื่องนะคะ ดูรวมๆแล้วเป็นยังไงบ้างคะทุกคนสะอาดไม่มีฝุ่นไม่มีคราบน้ำมันเลยนะ สติกเกอร์นะคะยังอยู่ มกสติกเกอร์มกก็ยังอยู่นะคะ ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานแน่ๆนะคะแท้แน่นอนนะคะ ทุกคนฉนวนกันความร้อนอะไรยังอยู่ครบสมบูรณ์นะคะ นี่เลยนะคะ ตัวเม็ดอาร์คนะคะยังอยู่ครบนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีพ่นทำสีนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ หัวน็อตยังชิดๆกันแบบนี้นะคะ แต่ละหัวให้ดูกันชัดๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีหัวน็อตขึ้นสนิมแน่นอนค่ะน็อตเดิมจากโรงงานนะคะ ทุกคนให้สังเกตนะคะ คานเดิมนะคะจากโรงงานนะคะ สติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบสมบูรณ์นะคะ ทุกคน หัวน็อตแต่ละหัวนะคะ ดูกันชัดๆเลยนะคะ คานเดิม คานหน้าเดิมจากโรงงานแน่นอนค่ะ รับประกันได้นะคะ รถไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ warranty ให้ สามสิบ วันนะคะ warranty เครื่องเกียร์ให้นะคะ นี่เลย หัวน็อตแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีขันออกไปนะคะ ตัวแบบตัวซิลิโคนตรงนี้นะคะ จิกเข้าไปเป็นรอยเล็บนะคะฉนวนกันความร้อนยังอยู่ค่ะ รับประกันนะคะ เครื่องเดิมๆจากโรงงานนะคะ ทุกคนรอยจุดแต้มสีต่างๆยังอยู่นะคะ ไม่มีการยกเครื่องย้ำเครื่องมานะคะ ไว้ใจเพชรยนต์ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ บริษัทเราเปิดมา ยี่สิบสาม ปีนะคะ ทุกคนไว้ใจตรงนี้ได้เลย ลูกค้าเก่าแนะนำลูกค้าใหม่มาซื้อนะคะ บอกต่อๆกันมานะคะ ทุกคน ถ้าไม่ดีจริงไม่มีใครแนะนำต่อมานะคะ แล้วก็อยู่ได้ไม่นานขนาดนี้นะคะ ทุกคน ใครที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ได้มาดูรถสบายใจได้นะคะ รถเราคุณภาพคัดเกรดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน คันนี้นะคะสรุปอีกทีนะคะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ ใครเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ หกถึงเจ็ดพัน นะคะ พร้อมรับดอกเบี้ยพิเศษค่ะ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็รับโปรขับฟรี เก้าสิบ วันได้ด้วยนะคะ ใครที่สะดวกมาดูรถได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ ถนนเสรีไทยนะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรี กรุงเทพนะคะ ทุกคน หรือโทรมาได้เลย ศูนย์ แปด สอง สอง สี่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า โทรเลยแอดไลน์นะคะ หรือไม่สะดวกโทรนะคะ คอมเมนต์เบอร์ไว้ในด้านล่างเลยค่ะ เดี๋ยวเพชรโทรกลับทันทีนะคะ พร้อมบริการทุกคนตลอดเวลานะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ขอบคุณที่ทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ เผื่อคลิปหน้านะคะ มีรถดีๆมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ